สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับสอนตีลายกับป๊าโจ้เนาะ ก็วันนี้จะมาสอนเรื่องจุดเข้าออก ต้องบอกเลยว่าจุดเข้าออกเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการตีลาย1ใน3ของหัวใจของการตีลายเลยนะ เป็นอะไรแบบที่แบบโคตรสำคัญเลย แต่ บางที หลายท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องแบบว่าไม่ค่อยเอาใจใส่กันนะเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักของการตีลาย1ใน3ของหัวใจหลักเลยนะครับ ว่า ทำไมถึงให้ความสำคัญกับ จุดเข้าและจุดออก เรามาดูกันเนาะว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นว่าทำไมมันถึง ให้ความสำคัญกับเขาได้ถึงขนาดนั้น โอเค ก่อนอื่นก็ ถ้าท่านใหม่เนาะก็กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะกดถูกใจให้ผมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันในการทำคลิป มาดูกันเข้าเรื่องกันเนาะจุดเข้าออกคืออะไร ผมคลิกที่ตัวหนังสือ1ครั้งนะครับหรือตัวลายที่เราตีนะครับอะไรก็ได้เราคลิก1ครั้งเพื่อบ่งบอกอะไรเพื่อบ่งบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรกับสิ่งนั้นเนาะเหมือนเป็นการ active ของตัวชิ้นงานตัวนั้นเราก็เลยคลิกตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตรงไม่ใช่ตำแหน่งไหนคลิกที่ตัวสิ่งที่เราต้องการเนาะที่เราจะทำนะตัวนี้คือสิ่งอันเดียวกันนะคำว่าจุดเข้าออกคืออันเดียวกันผมคลิก1ทีผมไปกด edit การแก้ไขเนาะหรือกดตัว H ฮ่องกงนะครับกด ตรงกด1ที จุดเข้าออกคืออะไรสังเกตตรงนี้ไหมตัวเขียวๆตัวนี้ท่านพอมองเห็นใช่ไหมเขียวๆตัวนี้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าจุดเข้าอ้าวแล้วจุดออกอยู่ตรงไหนล่ะจุดออกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจุดออกจะเป็นรูปกากบาทสีแดงๆตอนนี้ผมใช้ตัว Wilcom นะครับตัว Wilcom ตัว E2 ในการสอนท่านนะไม่ใช่ตัว PE นะครับ ตัวสีแดงๆตัวเนี้ยเป็นตัว ออกบ่งบอกว่าเราต้องการให้มันจบที่ตรงไหนให้มันออกที่ตรงไหน นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาจบที่ตรงนี้นะมันจะมาจบที่ตัวชิ้นงานของตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราให้จบตรงนี้จบตรงนี้เห็นไหมมันไม่ได้มาจบหมายถึงว่ามาจบตรงนี้นะมันหมายถึงจบตรงนี้บางท่านอาจจะให้มาจบที่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ ท่านมองเห็นไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีอีกทีหนึ่ง สีอะไรดีสีเหลืองไหม เนี่ยครับเห็นไหม มันก็คือการมาจบตรงนี้ผมกดตัวทีเนาะนี่นะครับเห็นไหม เห็นไหม ก็คือการจบของตัวชิ้นงานท่านอยากให้จบตรงไหนก็ได้นะครับมันไม่ได้หมายความว่ามันมาจบที่ตรงนี้เป็นการเข้าใจเนาะ มาดูต่อจุดเริ่มต้นก็เหมือนกันนะครับจุดเริ่มต้นก็เหมือนกันไม่ใช่ว่ามันเริ่มต้นที่ตรงนี้ในการปักแล้วกระโดดมาตรงนี้นะครับมันบ่งบอกว่ามันกำลังเริ่มปักที่แถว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 นี้เฉยๆบริเวณประมาณตรงนี้นะครับทีนี้เราจะให้มันเริ่มต้นข้างในก็ได้เห็นไหมมันเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็วิ่งไปปุ๊บแล้วก็ปักปักคือเราต้องการให้มันเริ่มต้นตรงไหน เราก็เอาตำแหน่งตรงนั้นไปวางเห็นไหมความสำคัญเริ่มเกิดขึ้นแล้วท่านเริ่มมองภาพความสำคัญของจุดเข้าออกเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้มันสำคัญตรงไหนล่ะในการทำงานจุดเข้าและจุดออก ท่านลองมาดูผมที่ต่างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาอะไรก็ได้ชิ้นหนึ่ง ผมติดตั้งขึ้นมาหนึ่งเนาะ ผมก๊อปชิ้นหนึ่งเอามา สองส่วนนี้เหมือนกันเห็นไหม ด้วยการทำงานของตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยครับเป็นระบบ AI ระบบออโต้ มันก็เลยทำการเชื่อมโยงระหว่างกันให้โดยอัตโนมัติท่านก็เลยไม่ใส่ใจมันว่าจุดเข้าออกมันจะอยู่ตรงไหนหรือมันจะเริ่มตรงไหนเพราะ ด้วยความอัจฉริยะของตัวโปรแกรมมันเลยทำการทำให้ค้นหาจุดเข้าและจุดออกอัตโนมัตินะครับมาดูกันว่าจุดเข้าเขาอยู่ตรงไหนเห็นไหม จุดเข้ารวมตัวกันกับจุดออกเลยจุดเข้าและจุดออกอยู่ที่เดียวกันอันนี้อันที่หนึ่งนะผมตีว่าอันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นอันที่สองนะ แต่ตัวนี้เป็นอันที่สอง ตัวนี้เป็นอันที่สองนะครับตัวนี้เป็นอันที่สองมาดูจุดเข้าและจุดออก เห็นไหมจุดเข้าจุดออกอยู่ตรงนี้รวมตัวกันเลยเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาว่า ด้วยระยะของพื้นที่ตรงนี้ มันเลยทำการโยงเส้นไหมของเขามาจุดเข้าและจุดออกอยู่ที่ตรงนี้ด้วยที่ผมตั้งคำสั่งว่าไม่ต้องการให้มันตัดไหมให้มันเกิดการโยงเพื่อให้ผมมาตัดเองในการทำงานง่ายจากผมเลยไม่สะดุดในการทำงานทีนี้พอจุดเข้าจุดออกท่านไม่มีความสนใจกับเขาเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอะไรเริ่มตรงนี้จบตรงนี้มาดูตรงนี้ได้ง่ายกว่า เริ่มปักที่ตรงนี้ เห็นไหม เริ่มปักที่ตรงนี้ตัวสีเขียวนะครับจบที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเครื่องทำงานยังไงเครื่องทำงานปักที่ตรงนี้เริ่มต้นวิ่งที่มาที่ตรงนี้ย้อนมาที่ตรงนี้ขึ้นมาที่ตรงนี้เริ่มปักทำงานทันที ปัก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 เสร็จจบมาที่ตรงนี้แต่ผิดไหมไม่ผิดนะครับเครื่องทำงานปล่อยช่างมันทำงานอะไรเรื่องของมันมันทำงานเราไม่ได้เป็นคนปักเนาะเครื่องมาทำงานเพราะฉะนั้นแต่ถ้าชิ้นงานมันเกิดเยอะๆขึ้นมาเนี่ยบางทีการที่ท่านสามารถควบคุมจุดเข้าและจุดออกได้เนี่ยสมมุตินะครับจุดเข้าท่านมันเริ่มที่ตรงนี้ ท่านเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทางที่มันจะเริ่มจากตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ใช่ไหมมันเริ่มจากตรงนี้แล้วมันปักเลยมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บมันปักเลยปึ้งปึ้ง ปึ้ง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 ปัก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 จบ ลดระยะเวลาในการทำงานลงเห็นไหมจากที่มันควรจากที่ของเดิมมันปักที่ตรงนี้แล้วมันวิ่งที่ตรงนี้มาที่ตรงนี้มันเราทำการจุดเริ่มจุดเข้าและจุดออกหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับมาไว้ที่ตรงนี้จุดเข้าปุ๊บเริ่มปักทำงานปั๊บปึ้ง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 มาถึงตรงนี้ปุ๊บจบ กระโดดมาที่ตรงนี้ ตุ้งเสียเวลาไหมเสียเวลาในการทำงานท่านทำยังไงต่อล่ะท่านก็ไปเลื่อนจุดเข้ามาไว้ที่ตรงนี้ เพื่อจุดจบอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมจุดเข้าอยู่ที่ตรงนี้ปุ้งทำไงต่อเครื่องจักรทำไงย้ายกระโดดมาทางที่มันจะวิ่งมาที่ตรงนี้มันก็วิ่งมาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทำการปักต่อโต๊ะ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 ปักต่อเห็นไหม จุดเข้าจุดออกก็เลยมีความสำคัญในการทำงานเกิดขึ้น ท่านไม่เคยสนใจมันเพราะว่าระบบ AI ระบบออโต้ของมันมันทำงานของมันทีนี้ ต่อมานิดหนึ่ง พอเวลาท่านทำงานขึ้นมาเสร็จปุ๊บขึ้นมาสมมติท่านพิมพ์ขึ้นมาตัวอักษรมาจุดเข้า และจุดออกจุดจบอยู่ที่ตรงนี้ นี่นะจุดเข้าตรงนี้เห็นไหมจุดจบอยู่ที่ตรงนี้ เราทำการเซตเรียบร้อยแล้วเซตค่าเรียบร้อยแล้วจุดเข้าและจุดออกเขาเรียบร้อยแล้วมองเสร็จปุ๊บโอเค งานเรา complete เราต้องการเอาไปปัก อ้าว ปัญหาต่อมาไม่ใช่ปัญหาต่อมาปัญหาก็คือบางทีเราลืมผิดพลาดหรือลืมฉุกคิดไปว่าตัวอักษรตัวเนี้ย เราใช้คำสั่งอื่นดีกว่าเช่นเราเปลี่ยนค่าของมันในการเข้าของมันตัว corner ของมันเปลี่ยนค่าต่างๆของมัน เกิดขึ้นมาเปลี่ยนค่าของเขานะเห็นไหมจากซาตินเป็นทาทามิหรือทำอะไรเกิดขึ้น ปัญหาของท่านเกิดขึ้นมาทันทีโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลยนะครับคืออะไรรู้ไหม ผมมาไปกด edit แก้ไขหรือกดใช้ช่องกงนะเห็นไหม จุดเข้าและจุดออก กลับคืนสภาพ default กลับคืนสภาพเดิมขึ้นมาทันที ของเดิมท่านเอาไว้ตรงไหน ไว้ตรงนี้ ของเดิมท่านไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงนี้เห็นไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นขึ้นมาทันทีเพราะว่าท่านมีการเปลี่ยนการคำสั่งขึ้นมาจุดเข้าจุดออก มันก็เลยทำการไปค่า default ของเขาในการทำงานเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านเปลี่ยนคำสั่งอะไรก็ตาม มาดูอีกทีหนึ่งเปลี่ยนคำสั่งอะไรก็ตามท่านอย่าลืมนะว่าจุดเข้าและจุดออกของเขาอาจจะเปลี่ยนสถานะในการทำงานเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีท่านอาจจะเผลอเลอแล้วท่านก็ไปทำงานแล้วท่านก็ปักงานบางชิ้นท่านต้องการความละเอียดงานบางชิ้นท่านต้องการความแม่นยำของตัวชิ้นงานงานบางชิ้นท่านต้องการการจุดจบของการทำงานว่าเราต้องการจบที่ตัวนี้เพื่อไม่ให้เกิดการซับซ้อนของงานแต่ท่านดันทะลึ่งลืมว่าจุดเข้าจุดออกมันมีการ เปลี่ยนค่าบางอย่างเกิดขึ้นมันก็เลยทำอันนี้ผมเพียงแค่ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับแค่ตัวหนังสือแค่จุดเข้าจุดออกสมมติ เห็นไหมผมเปลี่ยนค่าเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เป็นค่าซาติน ผมเปลี่ยนค่าเป็นทาทามิ เอาใหม่ ผมกด edit แก้ไขอ้าวเห็นไหม ค่า default เกิดขึ้นอีกแล้ว กลับคืนสภาพเดิมเมื่อกี้ท่านจำได้ไหมถ้าลองย้อนไปดูคลิปค่าเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ เปลี่ยนแปลงอีกแล้วเนี่ยแหละครับคือ นี่คือเรายังไม่ได้ตีลายเลย และถ้าเกิดท่านตีลายขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมา และท่านเปลี่ยนสถานะของเขาท่านไม่ได้ตีแค่ชิ้นเดียวถูกต้องไหมท่านตีลายท่านตีลายตึ๊ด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 เป็น4 5 6ลาย7 8ไม่ใช่ลายนะหมายถึงว่าเป็นบล็อกเป็นตัวนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้น4 5 อัน 10 อัน 20 อันแล้วอยู่ๆท่านมาแก้ตามหลังสมมุติท่านมาแก้ตามหลังว่าอันนี้เป็นสีแดง อ๋ออันนี้กลายเป็น ค่าทาทามินะ เมื่อกี้เราเซตค่าจุดเข้าจุดออกไปแล้วนี่อ้าวไม่ต้องสนใจ แต่ท่านเห็นไหมสิ่งที่ตามมาคือ จุดเข้าจุดออกบางทีสถานะของเขาอาจจะเปลี่ยนไปเหมือนเช่นตัวเนี้ยเปลี่ยนสถานะเห็นไหมปึ้งสถานะเปลี่ยนไปทันที เห็นไหมผมเอาวางไว้สถานะเปลี่ยนไปทันที เห็นไหมท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงของสถานะไหมบางทีท่านอาจจะฟุกลักษณะแบบนี้จุดเข้าจุดออกไม่เปลี่ยนสถานะ ท่านอาจจะฟุก ท่านไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นหลักการของการตีลายไม่ใช่ตีไปแล้วและกลับมาดูและกลับมาแก้ไขนะครับท่านต้องทำงานทีละชิ้นทีละอันแล้วก็เก็บงานทีละชิ้นทีละอันจุดเข้าจุดออกให้ดูให้เรียบร้อยดูสถานะของเขาว่ามันควรจะเป็นอะไรควรจะเป็นค่าซาตินควรจะเป็นค่าทาทามิควรจะเป็นจุดเข้าและจุดออกควรจะเป็นการที่แบบเราโค้ง แบบนี้และเราไม่มีการแก้ไขที่ต่างว่าเราโค้งในการแก้ไขของชิ้นงานเราควรจะปรับค่าของชิ้นงานให้เรียบร้อยให้เสร็จสรรพก่อนที่เราจะไปทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเรายังไม่ทำอะไรให้มัน complete เราก็ทำให้มัน complete ก่อน จากนั้นเรามาเช็คจุดเข้า ตรงนี้ถูกต้องไหม เมื่อกี้จำได้ไหมว่าจุดออกอยู่ที่ตรงไหนจุดออกอยู่ที่ตรงนี้ถูกต้องไหมทีนี้พอเราตีงานปุ๊บมันอัตโนมัติจุดออกกระเด้งเปลี่ยนค่าทันทีเฮ้ยมาไว้ตรงนี้มันไม่สวยชิ้นงานมันควรจะอยู่ด้านล่าง ท่านก็ต้องมาทำการเปลี่ยนให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ดูเฮ้ยเราต้องการช่องโหว่ตรงเนี้ยเพื่อให้เห็นแกลบของชิ้นงานเพื่อให้มันดูความสวยของชิ้นงานเราก็เปลี่ยนค่าของเขาให้มันจุดเข้าจุดออกอีกทริคหนึ่งท่านอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะอีกทริคหนึ่งในการที่การทำงาน มีคนถามผมว่า ไม่ต้องถามหรอกมีคนเขาเรียกอะไรนะปัญหาเกิดขึ้นว่าด้ายไหมเกิดการขาด ทำยังไงครับ แล้วด้ายเนี่ยจากเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันมีการมัดของตัวไหมเกิดขึ้นไหม แน่นอนถ้ามันเป็นคำสั่งตัวทาทามิมันเหมือนจักสานตัวเนี้ยเห็นไหม มันทับถมกันอยู่แล้ว เราผ่านไปได้สบายๆแต่ถ้ามันเป็นลักษณะค่าของซาตินผมกดให้ดูนะเห็นไหมโดยค่า default ของเขาเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นการย้ำ3ทีย้ำ1ย้ำ2ย้ำ3มันเป็นการผูกไหมในการจบของเขาขึ้นมาโดยอัตโนมัติทุกครั้งเวลาปิดชิ้นงานเขาจะทำการปิดชิ้นงานโดยอัตโนมัติแต่ค่าเริ่มต้น เขาไม่ได้ปิดชิ้นงานนี้ท่านเห็นไหม ค่า default เริ่มต้นคือเขาปักเลย ปึ้ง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 ปักเลยไม่มีการย้ำ3ทีเหมือนค่าจบ อ้าว แล้วถ้าเกิดไหมขาดตรงนี้ขึ้นมาล่ะเท่ากับอะไรเท่ากับขาดยาวเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เราแก้ปัญหาแบบไหนจุดเข้าเราเอาไว้ข้างใน เห็นไหมพอจุดเข้าไว้ข้างในปุ๊บ เราเริ่มต้นที่ตรงนี้ เท่ากับอะไรปักที่ตรงนี้ปุ๊บวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็ทับตัวมันเอง ถูกต้องไหมเห็นไหม เราเริ่มต้นที่ตรงนี้ ปึ้งเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นมาปักทับตัวมันเองต่อให้ไหมมันขาดมันยังมีไหมที่2และไหมที่3ที่4ที่5ที่มันเกิดการล็อกตัวของมันเองไว้อยู่ดีกว่าที่มันจะเริ่มที่ตรงนี้ถูกเห็นไหมดีกว่าที่มันจะเริ่มที่ตรงนี้แล้วมันก็ทำการวิ่งปักเลยแต่จุดจบไม่เหมือนกันนะจุดจบ default ของเขาเนี่ยมันจะเป็นการผูกไหม3ครั้ง ท่านสังเกตเวลาจักปักเนี่ยมันทำงานได้ช้าเนี่ยมันจะย้ำตัวเอง1 2 3แล้วก็สตาร์ทเริ่ม1 2 3แล้วก็จบชิ้นงานเกี่ยวไหมดึงไหมขาดมันจะเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้แล้วก็เก็บไหมมันจะเป็นการ นับ1 2 3ย้ำ3ทีอย่างเงี้ยครับย้ำ3ทีย้ำ1ย้ำ2ย้ำ3แล้วก็จบ มันเป็นการทำงานโดยอัตโนมัติของเขาเพราะฉะนั้น คำถามที่ท่านถามผมมาเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้น ท่านเข้าใจแล้วว่าจุดเข้าจุดออกมันอยู่ตรงไหนและจุดเข้าจุดออกให้ความสำคัญมันเพียงพอมันหรือเปล่าในการทำงานถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านจะพบคำตอบว่านี่แหละคือหัวใจหลักของ1ใน3ของการทำงานเลยนะครับว่าในการตีลายท่านอาจจะมองเป็นเรื่องแบบว่า มองผ่านๆเอาตรงๆเหอะผมเองบางทีผมก็ตีด้วยความว่าชิ้นงานมันมีเยอะ มันไม่ใช่แบบว่าชิ้นงานเราตีแค่บล็อกเดียวเราตีหลายบล็อกเราก็ตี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 เราอาศัยอะไรอาศัยระบบ AI อาศัยระบบ auto ของเขาเพื่อในการทำงานแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจ ชิ้นงานแต่ผมก็เองก็ย้ำคนที่เรียนกับผมนะครับหรือลูกศิษย์ที่มาเรียนว่าเวลาที่คุณทำคุณไม่ใช่ว่าคุณตีรวดเดียวแล้วมาไล่เก็บ นะมันจะบางทีมันเก็บไม่หมดคุณจำไม่ไหวหรอกว่าอันไหนเป็นบล็อกที่1อันไหนเป็นบล็อกที่2อันไหนเป็นบล็อกที่3คุณต้องตี1ตี2ตี3หรือตี1ตี2แล้วก็มาดูงานว่าตีที่1จุดเข้าจุดออกโอเคไหมตีอันที่2จุดเข้าจุดออกโอเคไหมคำสั่งที่ใช้โอเคไหมรวมถึงค่า underlay เรายังไม่พูดถึงเลยนะครับอันค่า underlay เนาะเนี่ยเห็นไหมเราตีเสร็จปุ๊บพอตีอันที่3เราก็มาดูจุดเข้าจุดออกว่ามันควรจะอยู่ข้างล่างหรือมันควรจะอยู่ข้างบนเห็นไหมความสำคัญจุดเข้าจุดออกเป็นหัวใจหลักของการทำงานเลยนะครับ เห็นไหมว่า พอเสร็จปุ๊บผมดูเห็นไหมเห็นค่าจุดเข้าย้ายมาที่นี่ปุ๊บเปลี่ยนค่าปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีเห็นไหมกระเด้งโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วว่าจุดเข้าจุดออกคืออะไรและความสำคัญหัวใจหลักของจุดเข้าจุดออกมันให้ความสำคัญมันได้มากน้อยแค่ไหนคุณให้ความสำคัญของเขาได้เพียงพอไหมคุณให้ความสำคัญของเขาได้ลึกซึ้งได้จริงขนาดไหนมันทำให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยืดตัวอักษรนะไม่ว่าเป็นการทำอะไร active กับตัวชิ้นงานกับเขาการหดการอะไรทุกอย่างนะครับ มันก็ส่งผลของจุดเข้าจุดออกอาจจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเป็นเรื่องของค่า AI นั่นเป็นเรื่องของการทำงานของตัวโปรแกรมแต่คุณต้องดูเองว่าเขาทำงานบางทีเขาไม่รู้หรอกเนาะก็เราก็ต้องคอยเช็คด้วยว่ามันถูกต้องหรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมเนาะก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมหน่อยกดถูกใจให้ผมหน่อยคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างก็ได้นะครับเนาะไม่กัดไม่กัดนะครับผมคุยกันง่ายๆเนาะหลายคนก็โทรมาคุยกับผมไม่เป็นไรผมคุยอาจจะคุยเร็วคุยสนุกคุยอะไรบางทีก็ติดภารกิจการงานก็ต้องขออภัยด้วยที่บางทีอาจจะไม่ได้รับสายบ้างตอบคอมเมนต์ช้าบ้างผมมีเพจนะครับชื่อป๊าโจ้ สอนตีลายค้นหาใน Google เลยป๊าโจ้สอนตีลายผมก็รับสอนด้วยนะแต่ต้องบอกก่อนว่า บางทีก็ติดงานก็ไม่รับ บางทีก็รับเนาะต้องอย่าว่ากันนะ บางทีก็รับบางทีก็ไม่รับก็แล้วแต่ความ จังหวะและเวลาดีกว่าไม่ได้หยิ่งแต่จังหวะเวลาบางทีมันสอนท่านไม่ได้สอนไปท่านก็เสียเวลาเสียเงินเปล่าๆไม่ได้ใช้ว่าไม่อยากได้เงินนะอยากได้เงินแต่บางทีจังหวะมันไม่ได้สู้ไม่ได้เงินซะดีกว่าเราไม่ได้หวังผลกำไรหรือเงินที่ต้องขนาดนั้นแต่เราหวังว่าท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะผมก็ทำคลิปมาให้ท่านเนี่ยฟรีๆดูฟรีๆเลยก็หวังว่าให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละ ได้ดูแล้วให้เข้าใจคนไหนเข้าใจและคนไหนไปได้ต่อผมก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับชมคลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้ขอบคุณมากครับลาก่อนนะครับก็มีอะไรก็ พูดคุยกันเหมือนเดิมครับสวัสดีครับผม